เกมนี้เรื่องราวมันเริ่มขึ้นตอนที่พบเครื่องมือเอเลี่ยนประหลาดไม่ใช่แล้วคือกูจะตั้งใจเล่นแบบดีๆให้มันชนะใช่ไหมแต่ทีนี้กูเจอคนเห็นแก่ตัวเว้ยยังไงเดี๋ยวมึงรอดู ดูนี่จังหวะนี้กูปาดแวบ เก็บคิวแบบสวยๆแต่เข้ามาปาดเดียวมะแวบแวบแวบกวนตีใส่ฟืบแล้วก็ออก อย่างเท่ฟับฟับอลิสมาด้วย 2-1 มาดิแวบเพื่อนกูมาช่วยอยู่ โตโร่ สุดยอด สมแล้วที่เป็นโคควายเหมือนกัน แล้วก็ปาดแวบฟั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 บเรียบร้อยเดี๋ยวมึงรอดูคนเห็นแก่ตัวนะมึงรอดูนะเฟิบเฟิบ ปั๊บ เก็บไปหนึ่งเก็บอีกหนึ่งไหมปั๊บ ปั๊บ ปั๊บอุ้ยทาร่าไอ้เหี้ย ยา อุ้ยยาไอ้สัตว์สุดจังอะอุ้ยเกือบตายเกือบตายเฮ้ยอย่าตามดิ ตามมาทำไมเฮ้ย ไป ดูดเลือดคีป พวกมึงก็ยังจะตามเนาะไอ้แมป มาตามกูมาเหี้ยมึงจะตามนาคอสทันได้ยังไงวะไอ้สัตว์ตัวกูนี่ไวที่สุดในเกมมึงตามกูไม่ทันหรอก โอ้ยเหี้ยดูไม่ตามไอ้สัตว์มันยังตามอีกเหรอเหี้ยไม่ตามแล้วมั้งโอ้โหไอ้เหี้ยอะไรเนี่ยชิบหาย ปั๊บปั๊บปั๊บ แมปแมป เฮ้ยโอ้โหทาร่าไปไหนก็เจอแต่มึงชิบหายเอ้ยตัวสู้ มา โอ้ยแดดติดไม่เป็นไรเอาทาร่าแล้วกัน นี่ กูตีทาร่าไม่ตายสักทีกูเลยบอกถามเมดว่าตัดเลือดอยู่ไหน แล้วโดนมันบอกไม่ออก อ้าวไม่ออก เอ้ามึงเจอทาร่านะเฮ้ยมึงไม่ออกตัดเลือดหรอ กูตีมาตั้งนานตีไม่ตายเนี่ยปั๊บ ตัวอื่นนี่กูล้วงแบบชิวๆฉีมี ตัดเลือด กดดูก็ไม่มีนะ ไม่ออกละให้ฉีออกฮะ มึงเป็นเมดนะเว้ยตัว damage หมู่อ่ะตัว AOE อ่ะมึงสาดตัดเลือดไปมึงโดนทุกตัวอ่ะเอ้ามึงไม่ออกเหรอ เฮ้ยแล้วทาร่ามันก็ฟรีอย่างเงี้ยดูดิ ไอ้ยังไม่ตายสักทีเนี่ยอ่ะ เฮ้ย ไม่ใช่ละ ปับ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  ไอ้เหี้ยมึงจะเห็นแก่ตัวเกินไปแล้วนะไอ้สัตว์ มึงแค่ออกตัดเลือดมามันไม่ยากหรอกไอ้เหี้ยกูก็ตั้งใจเล่นให้อยู่กูไล่ฆ่าไล่คิวให้เนี่ยป้อมกูก็ดันให้ไอ้เหี้ยเอ้ย คุย ไอ้เหี้ยไปตายได้พวกเห็นแก่ตัวอย่างเงี้ย ตัด